ในธุรกิจประกันครับก็จะมีอยู่สองหมวดใหญ่ๆก็คือมีตัวแทนนายหน้าครับเขาไปขายเรื่องของประกันชีวิตก็อีกหมวดนึงครับมีตัวแทนนายหน้าเหมือนกันครับก็ไปขายเรื่องของพรบประกันภัยรถและประกันอื่นๆเบี้ยรวมทั้งปีครับก็อยู่ประมาณเก้าแสนล้านโอ้โหเยอะนะเกือบล้านล้านนะทุกคน
Wow.
แล้วคราวนี้เนี่ยเงินส่วนนี้ครับซึ่งมันเป็นเงินจำนวนมหาศาลมันเกี่ยวข้องกับคนไทยทั้งประเทศ รัฐบาลครับก็ต้องเข้ามากำกับดูแลก็มีทางคบพครับที่ขึ้นตรงกับกระทรวงการคลังเนี่ยเข้ามาควบคุมกิจการในธุรกิจประกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือตัวทงตัวแทนหรือว่าแบบแผนประกันก็เหมือนกับทางธนาคารที่มีธนาคารแห่งประเทศไทยคอยดูแลที่ขึ้นตรงกับกระทรวงการคลังครับหลายๆคนสงสัยไหมครับว่าเงินที่เราจ่ายเบี้ยไปทุกๆปีเนี่ยบริษัทรับประกันเขาเอาเงินเราไปทำอะไรแบบนี้ครับตามกฎหมายพรบประกันวินาศภัยและก็พรบประกันชีวิตเนี่ยเงินส่วนหนึ่งครับต้องกันไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมยกตัวอย่างทางฝั่งประกันชีวิตที่มีเบี้ยต่อปีหกแสนล้านหกแสนล้านครับต้องถูกกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล หกแสนล้าน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นแสนล้านที่รัฐบาลได้ไปรัฐบาลเอาเงินส่วนนี้ครับไปพัฒนาพัฒนาประเทศครับ